สวัสดีค่ะ สวัสดี FC โอ๊ดเยาว์ ชาแนล นะคะ พี่น้องวันนี้ก็จะมาอัปเดตบ้านนะคะ ว่าไปถึงไหนแล้วนะคะตอนนี้สามตัวนี้ไม่ได้อย่างก่อนเหรอ
<laughs> นี่นะ
หนีนะหนีหนีหนี คือเราจะพาไปชมโรงรถนะคะโรงรถแล้วก็ห้องน้ำภายนอกนะคะโรงรถไก่ยูเซนเดี๋ยวพี่น้องมุงหลังคาแล้วนะคะ เป็น กว้าง 6 เมตร ยาว 10 เมตรนะคะ รวมชายคาแล้วก็จะยาวประมาณ 12ถึง13 เมตรได้พี่น้องจอดรถได้ประมาณ
ครับผม
4 ขั้นพุ่นละเนาะเนี่ยเราจะไม่ทำเป็นเสากลางนะคะเราให้เป็นมองกลางโล่งเพราะว่า เขาเรียนแบบว่ามีเสากลางมันก็สิโล่งกว่าใส่เสากลาง
แม่นครับ
กว้างมากนะคะข้างหน้านี่6 เมตรข้างหลังอ่ะ ยาว หันรวมชายคาแล้วยาวประมาณ13เมตร
หลังคาใช่ไปยังครับหลังคา
เป็นPU โฟมนะคะเขาเรียกแผ่นอะไรแผ่นเมทัลชีตอะไรอย่างประมาณนี้แหละ
ทุกวันนี้ส่วนมากก็เป็นพีโฟมแหละ พีโฟมไม่ได้คิดยัง
กับแมนยูเขาจะเอาอย่าง
ก็พีโฟมแหละถูกแล้ว
นี่นะคะจะเป็นประมาณนี้นะคะแผ่นหลังคาของเรา เราเอาเป็นสีเทาแล้วก็ไต่ทองมันเป็นลายใหม่เข้ม
ก็
นะคะก็จะประมาณนี้
เอาง่ายๆก็สังกะสีเอาโฟมไปใส่ข้างล่างอ่ะเอาดาดมาห้องข้างล่างอีก
มันกันความร้อนไงเนี่ยมันเป็นโฟม
แมน
PU โฟมกันความร้อนแต่ว่ามันก็เป็นโรงรถนั่นแหละเนี่ยเราทำเป็นโรงรถนี่นะคะ
ครับ
ถ้าก่อนที่จะเป็น ห้องน้ำข้างนอก2 ห้อง มีห้องน้ำข้างนอกด้วย2 ห้องเราทำเป็นติดตัวบ้านเลยนะคะก็ใส่ห้องดิ้นมาหนีลงมาหนี
ห้องน้ำสองห้องข้างหลังนะครับ
ห้องน้ำ2 ห้องค่ะเป็นห้องน้ำภายนอก ข้างหน้าก็จะเป็นอ่าง ล้างมือ2 อ่างนะคะแต่ที่ประตูเขาสองฝั่ง เขาบ้านก็ถึงมีชักโครกมีอัน ฝักบัวอาบน้ำแค่นี้แหละก็ได้เฮ็ดอย่างมากมายก็ได้เข้าห้องน้ำทั้งนอก ก็จะประมาณนี้ก็เทพื้น
อันนี้ก็เป็นประตูหลังบ้านนะครับไปเข้าไปเลย
แม่นประตูหลังบ้านก็จะไม่ได้เปียกนอกก็ดีไปเลย
แม่นแม่นครับแม่น
ประตูหลังบ้านก็จะไม่ได้เปียกไงนี่เป็นประตูหลังบ้าน นี่นะคะ
เข้ามาก็จะเป็นครัวนะครับฝั่งนี้
อันนี้ก็จะเป็นครัวห้องครัวห้องครัว มาที่เข้าไปไปทางไหน จะไปเปิดมันที่เข้าไป
ซุ่มนี่ สูนี่มันเป็นไง มักหมูแดงนี่มันอย่างไปเลย
อันนี้คือเราทำต่อกันไปเลยนะคะ
โอแดง
ไม่จะมดเปียกเนาะพี่น้องก็ข้างนอกนี้เราก็จะทำเป็น ไว้เครื่องซักผ้าแล้วก็เป็นที่ตากผ้าด้วยนะ
จ้าตรงนี้ใช้เครื่องซักผ้า
เครื่องซักผ้ากับที่ใบหันลองตากผ้าเอ้ยนั่นนู่นนี่ก็มองนั่งเรียนทั้งบ้านได้กว้างมากนะคะ ทั้งนี้นะ6 เมตรทั้งนี้10 เมตรเป็นร่วมใช้ค่าเรา13 14 เมตรละก็เหลือแค่เทพื้นแล้วก็ก่อเสาโชว์
สวยงาม
เพราะว่าเสาตรงนี้เราทำเป็นเสาโชว์นะคะ
ครับผมแต่สิบ่เฮ็ดง่ายดอกสิบ่เฮ็ดง่ายดอกเพราะว่ามันสิแคบ
แล้ว แมน บ่เฮ็ดใหญ่ซ้ำมันเสาโชว์นั่นดอกค่ะสิเฮ็ด
มาบ่เฮ็ด สิเพื่ออาบโอปูดแอมล้นน่ะไป
ดอกมากประมาณนี้นะ
แม่นแม่น
ประมาณนี้นะคะทำเป็นเสาโชว์แล้วก็ทาสี กะทิเนี่ยกะทิก้อนี่ละ1 2 3 4 6ก้อ8เสาเนาะ กะทิก้อ8เสาเพราะว่ามองหันเป็นของน้ำแล้ว ก็จะก่อเนี่ยค่ะก็จะทาสีก็จะ ติดไฟมันอย่างนี้ไฟค่ะ
เดี๋ยวช่างก็จะมาติดประตูแล้วประมาณวันพรุ่งนี้หรือวันจันทร์นี่แหละ
บ่มืออื่นกับมือฮื้อ
ครับผม
น่าจะมือมันจันทร์พุ่นละ
ครับ ฝนเพิ่งตกเออมาเบิ่งตรวจสอบว่าหม่องไหนหัวบ่
ฝนตกก็พี่น้องมาตรวจสอบ
เบิ่งดูฟ้าหัวบ่ <laughs> ฟ้าเปียกหม่องไหนบ่
นะคะก็ประมาณนี้นะคะ เสร็จหมดแล้วนะทุกคน จะเหลือ น้ำไหลลงหันมาค่ะ
เออสร้างมัน
จะเหลือแค่ เก็บสีนั่นนนนี่ภายนอกนิดหน่อยภายในนิดหน่อย
โอเคว่าเห็นว่ามันบ่เข้าฮอดพุ่นเด้ประตูเด้เห็นบ่
มันบ่หอดดอกแต่ว่ามันเสียภายนอก
จ้า
นี่นะคะ ประมาณนี้
อัปเดตนะครับอัปเดต
เล่าเด็กก็ติดเสร็จแล้วเรียบร้อยใส่เล่าแล้วอัน
กว้างของเรา
กว้างเนาะกว้างมากค่ะ ที่จริงอะตามแบบมันจะเป็นเหล็กสีดำแต่ว่าเขาเปลี่ยนเป็นล่าเหล็กเขาก็จ่ายส่วนต่างเองนะคะ เพราะว่าเราเลือกเองที่จะใส่ราวเหล็กก็จ่ายส่วนต่างเอง
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะเสร็จแล้ว
กะทิลาดพื้นออกไปฮอด <coughs> นี่ล่ะฮอดเสานั่นล่ะประมาณนี้ล่ะ กะทิลาดพื้นหมดเลยแล้วต่อจากนี้ไปกะสิ นี่ด้วยว่าสิพาปลูกหญ้าเกี่ยวหญ้าแบบบ้านคุณปูมาปลูก
ครับผม ไม่ได้ปลูกไรดอกหญ้าได้เจ้าพุ่นเนาะข้างหน้าข้างหน้าเห็นบ่
แม่กับปลูกตลอดนั่นล่ะเพราะว่ารอนี่เขาสิลาดพื้น
ฮอดเสาบ่ฮอดของเราเป็นฮอดเสาบ่
แม่ลาดพื้นฮอดซื้อเผาซื้อเสานั่นล่ะแล้วเฮ็
โอเคโอเค
ดเป็นคอร์ดลงไปเฮ็ดทางรถขึ้น
ก็น่าจะเทปูนเลยมั้งเทปูนเสร็จละ
ก็แบบนี้แหละ
บ่นี่ดอกว่าเป็นท่านมีเงินบันได
ที่จริงอะว่าที่จะเฮ็ดแบบมันเป็นอัน เขาเรียกอะไรนะ
จะบ่จากเคลื่อนอย่างบ่
พื้นพิมพ์ลาย
เพื่อนพิมพ์ไล่
เป็นพื้นพิมพ์ลายแต่ว่าเงินบ่พอแล้วพี่น้องเงินเบิดแล้ว
มันบานไปให้เราเลยนี่
มันเบิดหลายครั้งแล้ว
เบิดหลายล้านแล้ว
ก็จะไล่พื้นแบบนี้ธรรมดานี่แหละทุกคน เดี๋ยวคุณหลานไม่เงินยังมากันไม่พื้นพิมพ์ลายก็ได้
แม่นครับผม
พูดถึงมาทางงามมันก็งามพวกกันเลยแต่เงินมันเบิดแล้ว
ค่อยว่ากัน
ประตูข้างหน้านี่ก็เป็นประตูไม้สักแท้เนาะไม้สักแท้ทั้งสองบานเป็นกระจกนิรภัยทั้งสองบานนะคะบางชั้น
แม่นครับ เมืองมาเมืองมุมกว้างของพี่น้อง มุมกว้างนะครับ
ก็จะประมาณนี้
มุมกว้างที่มี
นี่แหละคือ
โรงรถเนาะ
นี่คือสีจริงอะไรเอ่ยเรียบร้อยแล้วเห็นร่องรอยออกมาแล้วคือตั้งหลังไงบักคักเนาะ
<laughs> เฮ็ดเต็งเคียงอยู่วะนี่
กว้างบักคักเลยที่นี่ ประมาณนี้นะคะ โรงรถก็สวยมากขนาดเขาเอาดีท่าสีขาวแบบไม่สีดำสีขาว
ไม่ให้ยาท่ารถสีแต่ว่ามันเขาจะเอาท่าสีดำมั้งเขาเอาโทนดำเนาะ
แม่นเพราะว่าข้างในมันเป็นสีดำ
โทนดำ กว้างแห้งพี่น้องเฮ็ดออกมาแล้วกว้าง
บ่ดำก็เอาสีนี่ก็ได้ เอาสีเดียวกันก็ได้
ไปยังคือกว้างมันก็กว้างเลยเด้เพราะว่า มันจอดได้สี่คันเลยนี่
มัน6 เมตรไงข้างหน้าเนี่ยกว้าง6ยาว10 บานทั้งยาวมันน่ะร่วมใช้ค่าแล้ว มันก็สิเป็นกว้าง7-8 เมตรผุนเด้ยาว12-13 เมตร
ตรงนี้ก็จะใส่เป็นทางเล่นพี่น้องทางเล่นไปลงหมองทอนเนาะ
แมนมองจอดกันนี่เขาก็ใส่ห้องลิ้นกลางแล้วก็
นี่ครับ
ออกไปลงข้างหลังเลยนะคะ
นี่ไปลงหมองทอนพี่น้อง
ยกกันไปลงข้างหลังหมดเลย
ทางเล่น
ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนเป็นไงบ้างบ้านในฝันของเราก็ตอนนี้ก็ 80% ได้แล้วมั้งเนาะ
ประตูเจ้าเอาพ้นพ้นปิดอยู่แต่พ้นติด
อย่าง
ประตูเรื่องละ
โอ้คนมาหันมา ได้ประมาณ 80% แล้วแหละทุกคนเหลือแค่เก็บรายละเอียดเล็กน้อยก็จะเสร็จแล้วนะคะ
นี่แหละพี่น้องบรรยากาศยังมาแรงกันยังสี่แหละครับ บ้านเรา ครับผม
แต่ว่าเงินน่ะเบิดแล้ว ตอนนี้
เงินบาทแล้วไปหลายบาทแล้ว
เบิดหลายแห้ง ซื้อใส่เองหลายอย่างแห้ง
หาใส่เอาหาไปนาเอา
คือหลังคาจังสิเพิ่นก็เอาเป็นหลังคาแบบร่อนมันมา แล้วพยนต์เราอยากได้แผ่นเรียบก็ได้จกใส่แบบทบเครื่อง
ต่างกันหลาย
คือกระเบื้องจังสิเฮาก็เอาแพงกว่าเฮา
ส่วนที่เหลือตัวนี้ก็เหลือเครื่องใช้ไฟฟ้าก็จะเป็น
เครื่องใช้ไฟฟ้าก็
แอร์ 5ตัว
เหลือแอร์5ตัวเพราะว่ามันมี5ห้อง
แล้วก็เครื่องซักผ้า
แล้วก็เครื่องซักผ้าที่นั่นเพราะว่า
แล้วก็ไมโครเวฟซะมันละ
ทีวีแล้วก็ตู้เย็นซื้อมาใหม่แล้ว
เสียแล้ว ไมโครเวฟ
นะคะผ้าม่านก็มาวัดแล้วเรียบร้อยเพิ่นวัดไปแล้ว
เฮียจอมก็ไปเจียวแล้วมาวัดแล้วครับ
แมนเฮียตอบว่าเจ๊ว่าเพิ่นมาวัดเองเลยนะคะวัดไปแล้วเรียบร้อยตั้งแต่เมื่อวานเมื่อก่อนแล้วเลือกสีแล้วเรียบร้อย <coughs> ข้างล่างสีหนึ่งข้างล่างสีหนึ่งนี่เลือกเอง
<laughs>
มักสองสีอยากได้สองสี
ไม่มันอยู่ในห้องอยู่แล้วข้างบนไม่มีปัญหาหรอก
เพราะว่าข้างบนนะไม่เป็นสันไปสันมันอยู่ไงมันอยู่ในห้องอยู่แล้วเลยเขาจะเอาสองสีกับสองสีนี่เรียกว่าสองสีมาลองเบิ่งมาจัด
ไม่มีปัญหา
ข้างล่างเขาก็ ใส่เบิด
โอ้ยซุ่มนี่แม่ หมูแดง
นะคะโอเคทุกคน
ไอ้หมูแดง มันเรียกกล้อง
โอเคนะคะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆเดี๋ยวดิละถ้าได้หยุดหลายมืออยู่เฮาก็ไปหาซื้อของเข้าบ้าน
จ้า
ตกแต่งบ้านนะคะ
ก็เหลือไม่เยอะแหละเหลือไม่เยอะตอนนี้ก็รอไฟฟ้า
แม่น
มาติดตรงนี้เสาไฟเลื่อนมา
ตอนนี้เหลือแค่ ไฟฟ้ามาติดอ่ะอาจจะเดินสายไฟเพราะว่าไฟข้างในเพิ่นเฮ็ดติดแล้วเรียบร้อยเบิดแล้ว
จ้า โอเคจ้า
เหลือแค่ รอไฟฟ้าเข้านะคะโอเคก็สำเร็จไปได้ประมาณ 80% แล้วก็ว่าได้เนาะ เดี๋ยวมารอชม
90เหลือ 10%
เสร็จสมบูรณ์ติดผ้ามงผ้าม่านก็สิสวยงามอยู่พี่น้องก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่ถ้าไม่มี FC ในวันนี้ก็ไม่มีพวกเรานะคะก็สิบ่มีเงินเฮ็ดบาทพี่น้องขอบคุณที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ที่ช่วย support ที่เข้ามาดูคลิปของเรานะคะก็ขอบคุณนี่ลุยที่พาเอื้อยเฮ็ด YouTube นั่นโน่นนี่ก็บอสแพลด้วยมีงานให้ทำทุกวันมีเงินให้ใช้นะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูอีกนะคะ
เฮ้ย สวัสดียังมึงอ่ะ ฮะสู้นี่
ว่าทางดีเด้อ